สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามเชยภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในรอบมวยตู้ในวันเสาร์นะครับมีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยทั้งหมดสามรอบสามช่องก่อนจะเข้าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ย้ำให้สมาชิกฟังนะครับวันนี้ใครต้องการฟังรายเสียงฟรีนะครับภาคสดโดยผมเองมวยหูตามชัยภูมินะครับใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยแอดมาได้เลยนะครับที่ เอ็ม เอส ที สองสอง นะครับวันนี้เจอกันในศึกจ้าวมวยไทยนะครับผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมต่อยกับดาวแดงเอนนี่มวยไทย เพชรนิลมังกรหรือชื่อเดิมๆนะครับเก้าแต้มศิษย์เชฟบุญธรรมอายุ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เด็กจากสังขะสุรินทร์นะครับเป็นมวยเข่าศอกคมเก๋าเกมอาวุธหนักแรงต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับชกมาไม่ต่ำกว่าร้อยไฟนะน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบหกกิโล ไฟล่าสุดนี่ก็ต่อยไว้สวยนะครับชนะน็อกเจ้าอัครชัยขวยบางคอแหลมมาที่วันลุมพินีวันนี้ต่อยกับทางด้านดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยนะครับเด็กจากสงขลาอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันเขาในเหนียวซ้อมอยู่กับจ่าแกะอยู่ที่ค่ายมวยเอ็นนี่มวยไทยนะครับไฟล่าสุดก็ต่อยไว้สวยนะชนะคะแนนเจ้า ยอดน้ำเหนือจิตชายทุ่งสงมานะครับคู่นี้นี่เก๋าเกมเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ทางด้านเจ้าเพชรนิลมังกรนี่ได้เปรียบส่วนดาวแดงนี่เขาในเหนียวปอดใหญ่ปลายแรงรูปร่างช่วงชกได้เปรียบแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องอาวุธหนักแรงวันนี้เบียดกันไปสมาชิกเล่นมวยเก๋าเกมนะครับอาวุธหนักแรงชกกลางวันสม่ำเสมอต้นต้นมีศอกคมรุ่นนับรุ่นนอกผมชอบที่เพชรนิลมังกรนะครับกับตันเคนบ็อกซิ่งยิม ส่วนอีกคู่นี่ผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าสิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีนะครับหรือเจ้าเพชรเมืองปานสิทธิ์บำรุงสิทธิ์เดิมนะครับต่อยกับทางด้านเจ้ากิจมณีสวนจากคาเฟ่สิงห์มณีนี่อายุยี่สิบสี่เด็กจากลำปางปล่อยๆนี่น้ำหนักห้าสิบแปดนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงไฟล่าสุดชนะขุนศึกเอิร์ธมาส่วนกิจมณีนี่แพ้คะแนนเพชรเจ้าพญาสิงห์นันเหน่งมาอายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเด็กจากสตูลชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลคู่นี้ต้นๆรุ่นนับรุ่นนอกนี่ฟอร์มสดทางด้านสิงห์มณีไอ้น้ำเงินนี่ปลายแรงแต่ว่าวันนี้ซื้อกันที่ลูกหนักหน้าเสือตัวเงินดีวันนี้ฟอร์มสดชอบที่สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ